สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ channel
เพื่อนที่
เอมี่ค่ะ
เรนนี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react เพลงของวง King Prince กันอีกแล้วนะคะ คราวก่อนเราได้ react เพลงอะไรไปกันคะ
ซึคิโยมิใช่ไหม่
ใช เพลงที่เราจะมา react กันในวันนี้นะคะ ก็คือเพลง Irodori นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในซิงเกิลล่าสุดที่จะวางจำหน่ายในเดือนหน้านี้นะคะ เดือนพฤศจิกายน
เพลงใหม่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ ก็เป็นซิงเกิลใหม่เลย รู้สึกว่าเขาจะมีวางจำหน่ายด้วยกันถึง 4 เวอร์ชันเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันดูนะคะ
เห็นว่าเพลงนี้เพิ่งลงมาณวันที่ดูคลิปนี้นะคะ3วันลงคลิปมา3วันยอดคนดูอ่ะประมาณ 1.6 ล้านใช่ไหมคะที่เนี่ยดู
เยอะเนาะ
ดู
แฟนคลับเยอะ
แฟนคลับเยอะมากแสดงว่าเพลงนี้ก็น่าจะ
ใช่ ใช่รวมแล้วสองคนด้วย
มีอะไร มีอะไร
เรา สองคนก็ปาไปกี่ยอดวิวแล้ว
ปาไป
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เพลงนี้ยังเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Boyfriend Colin ด้วยนะคะที่นำแสดงโดย
<laughs>
takahashi kaito
อ๋อน้องเล็กของวง
น้องเล็กของวง ใช่
อ๋อ
ก็ อยากดูมากๆเลย ไปดูกันเลยดีกว่า
feel ศิลปะเหรอ อุ้ยหล่อนะเนี่ย
ดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
มูดดีนะเนี่ย เรือนไพ่หนึ่ง
อยากเข้าไปนั่งร่วมวงด้วยคนค่ะ
อุ้ยผู้ชายถ่ายรูป
ดูเหมือน feel ยุคไอ้เนี่ยแหละ ยุค 90 อะไรอย่างเงี้ยปะ
มันใช้กล้องฟิล์มอะไรเงี้ยเป็นแบบ feel memory เหรอ memory
เฮ้ยอย่ายิ้มอย่างนั้นค่ะ
หัวใจละลายละลายละลายนั่งร้องให้คนแบบนี้คือแบบ โอ้
โอ้ยน่ารัก
ย <laughs> ฉันนี่เราตายนะ โอเค
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเพลง Irodori นะคะก็รู้สึก feel แบบ รู้สึกอบอุ่นอะรู้สึกเป็นผู้ชายอบอุ่น
ความทรงจำกับเพื่อนถ่ายรูปเนาะ
ใช่แบบว่าน่ารักมาก
ค่ะ ก็เอาเป็นว่างั้นเราจะรอ MV ตัวต่อไปของวง King Prince นะคะ เพื่อจะเอามา reaction ให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็รู้สึกไปพร้อมกับเรานั่นเองค่ะ
ค่ะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ถ้าอยากให้เราทำอะไรอีก reaction เพลงไหนอีก สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็เป็นแนวทางให้พวกเราด้วยนั่นเอง
ค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย